ใช่ ผมด้วย
สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้านสมัยทีนะครับก็วันนี้นะครับช่างเป้มีเครื่อง macbook Pro นะครับเครื่องนี้จะเป็นเครื่อง Touch Bar นะครับ รุ่น A2159 นะครับ เป็นรุ่น Touch Bar น่าจะปีประมาณ 2019 มาในอาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับตอนนี้ก็ แก้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะ ขอใส่รหัสก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเครื่องรุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรปีอะไรนะครับ กดปิดนะครับกดตรง about this Mac นะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง 13 นิ้วนะครับ Touch Bar ปี 2019 นะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับ ก็ในอาการนี้นะครับเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับทำการซ่อมในส่วนของตัวเมนบอร์ดไปนะครับ ปัญหาจะไม่ได้อยู่ที่จอครับจะอยู่ที่ ในส่วนของตัวเมนบอร์ดนะครับ ที่ไม่ส่ง คำสั่งเพื่อที่จะไปเปิดตัว backlight หน้าจอนะครับเลยทำให้ตัวหน้าจอเนี่ยไม่แสดงผลนะครับตัวหน้าจอเนี่ยยังใช้งานได้ตามปกตินะครับผม ที่มีปัญหาเนี่ยคือในส่วนของตัวเมนบอร์ดนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าซ่อมในส่วนไหนไปบ้างนะครับเปลี่ยนอะไรไปบ้างถึงทำให้เครื่องกลับมาใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู บอร์ดกันนะครับอันนี้จะเป็นบอร์ดเทียบนะครับจะ ไม่ได้ตรงรุ่นเนาะตัว นี้จะเป็นรุ่นประมาณปี 2017 นะครับ ปี 2019 เนี่ยจะไม่มีช่องใส่ตรงนี้แล้วนะครับก็จะปิดทึบไปเลยนะครับบอร์ด ตรงนี้จะเป็น SSD แบบฝังที่ตัวเมนบอร์ดนะครับแต่ว่าตำแหน่ง อุปกรณ์ก็คล้ายๆกันนะครับ จุดที่ได้ทำการซ่อมไปนะครับจะเป็นในส่วนของ ตัว IC backlight นะครับที่ ทำหน้าที่ เปิดไฟจอนะครับ ขึ้นไปที่หน้าจอนะครับในส่วนของชุดนี้นะครับจะ มีตัวช็อตอยู่นะครับเลยทำให้ ตัวหน้าจอเนี่ยไม่แสดงผลนะครับ แล้ว IC backlight อยู่ตรงไหนนะครับ IC backlight จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ IC backlight จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ทำการเปลี่ยน IC ตัวนี้ไปนะครับแล้วก็จะมีตัว C ที่มันช็อตอยู่นะครับก็จะเป็น C ที่เป็นตัวสีน้ำตาลนะครับพวกนี้นะครับ มันจะช็อตอยู่ในลายนี้นะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด2ฝั่งนะครับมีทางด้านหน้าแล้วก็ ด้านใต้บอร์ดนะครับตรงนี้ เราก็ตัว C เนี่ยมันจะแตกเลยนะครับแล้วมันก็จะร้อนด้วยนะครับในจุดที่มันเสียนะครับก็ ทำการเปลี่ยน ตัวเม็ดตัว C ตรงนี้ไปด้วยนะครับทั้งหมด2เม็ดนะครับที่อยู่บนตัวเมนบอร์ดภายในตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ IC backlight ด้วยนะครับ เพื่อที่ให้มันเปิดคำสั่ง เปิดจอนะครับไปที่ตัว เครื่องนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ หน้าจอนะครับยังใช้งานได้ตามปกตินะครับผม เดี๋ยวเราไป test เรื่องสีกันเลยดีกว่านะครับ Test Monitor นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ตัวเว็บไซต์นะครับ ในการ test สีของตัวเครื่องนะครับ การแสดงผลสีดำนะครับก็ใช้งานได้นะครับสีขาวนะครับ สีแดง นี่นะครับสามารถแสดงผลได้ทุกสีนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ฟังก์ชันอื่นๆนะครับก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัว Wi-Fi นะครับตัวแบตเตอรี่นะครับผม นี่ก็ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับ แล้วไม่รู้ว่าจอเสียหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่ตัวเมนบอร์ดเสียนะครับสามารถส่งมาให้ทางร้าน Smile IT Service เนี่ยตรวจเช็คและเสนอราคาก่อนซ่อมได้นะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับสามารถขึ้นไปดูหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับหรือว่าจะเข้าไปดูบน Facebook Fanpage ก็ได้นะครับผม แล้วก็หน้าร้านนะครับจะมีทั้งหมด6สาขานะครับตอนนี้มีที่ Mega Bangna นะครับ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าวนะครับเดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคแล้วก็สำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเวศนะครับผม
ลองพี่เปียไลฟ์สดได้
ยังไงก็
ลองพี่เปีย
ขอฝากร้านด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับช่างเป้ก็ขอสรุปงานไว้เพียงสั้นๆนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ